ทำนายดวงชะตาดาวพฤหัสบดีพักองศา ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวใหญ่ที่ให้คุณงามความดีกับดวงชะตา โดยมีคำกรกล่าวไว้ว่า ปัญญาบริสุทธิ์ทายพฤหัส ดังนั้นดาวพฤหัสบดีจึงหมายถึงการศึกษาความรู้ปัญญาศีลธรรม กฎหมาย การแพทย์ คุณงามความดีต่างๆ ปัจจุบันดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งราศีเมษ ถือเป็นตำแหน่งราชาโชคไปจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีคำกรทางโหราศาสตร์ที่กล่าวไว้เกี่ยวข้องกับตำแหน่งราชาโชคว่า ราชาโชคโฉลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า ส่งอำนาจ ราชศักดิ์ดุจเสนา ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง ซึ่งถือว่าตำแหน่งราชาโชคนี้ ถือเป็นตำแหน่งที่ดีต่อดวงโลกและดวงเมือง ส่งผลในเรื่องของโชคลาภสิ่งที่ได้มาโดยง่าย อย่างไรก็ตามในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพฤหัสบดีจะโคจรพักองศา หมายถึงเดินช้าลงจนดูเหมือนว่าจะเดินถอยหลัง ในตำแหน่งราศีเมษเป็นระยะเวลา หนึ่งร้อยสามสิบสอง วัน โดยดาวพฤหัสบดีโคจรถอยหลัง หมายถึงสิ่งที่เคยคืบหน้าก้าวหน้าอยู่ จะชะลอตัวลง หมายถึงการกลับไปทบทวนเรื่องเก่าๆ ดังนั้นในเรื่องของการเรียนการศึกษา นักเรียนนักศึกษาหรือผู้ที่ทำงานวิชาการงานวิจัยต่างๆ จะได้รับผลกระทบจากการที่ดาวพฤหัสบดีพักองศานั่นคือ การเรียนการศึกษาจะไม่ค่อยก้าวหน้า นักเรียนเรียนแล้วไม่รู้เรื่องไม่เข้าหัว ผู้ที่รอคอยข่าวเกี่ยวข้องกับการสอบเข้าศึกษาต่ออาจมีความล่าช้าออกไป หรือมีการทบทวนผลการสอบ หรือผลที่ได้รับไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง ในส่วนของข้อกฎหมายการพิจารณาคดีความต่างๆ มีโอกาสที่จะมีการเลื่อนตัดสินคดี มีการร้องอุทธรณ์ให้มีการพิจารณาผลคดีใหม่ หรือผลการตัดสินคดีความมีความล่าช้าออกไป ไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง ข้อควรที่เราต้องระวังอีกอย่างหนึ่ง เมื่อดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวเรื่องของการแพทย์ การรักษาโรคและสุขภาพนั้น เดินพักองศา หมายถึงผู้ป่วยผู้ที่มีโรคเก่า ผู้สูงอายุที่เคยมีโรคต้องระวังเรื่องของโรคเก่ากำเริบ และต้องระวังในเรื่องของการวินิจฉัยโรคที่ผิดโรคหรือผิดพลาด หรือกระบวนการรักษาทางการแพทย์ที่เคยทำอยู่อาจไม่ได้ผล ซึ่งการที่ดาวพฤหัสบดีพักนี้ย่อมส่งผลกับทุกลัคนาราศีแตกต่างกันไป โดยผลของการที่ดาวพฤหัสบดีพักองศานี้มีผลต่อลัคนาแต่ละลัคนาแตกต่างกันไปดังนี้ทำนายดวงชะตาหลังดาวพฤหัสบดีพักองศาชาวลัคนาราศีพฤษภ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายน หรือผู้ที่มีลัคนาราศีพฤษภ ในระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพฤหัสบดีจะเดินพักองศาเป็นระยะเวลาประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสอง วัน ดาวพฤหัสบดีคือตัวแทนภพมรณะหมายถึงสุขภาพ อุบัติเหตุ การพลัดพราก การเดินทางไกล และยังหมายถึงภพลาภะหมายถึงโชคลาภสิ่งที่ได้มาโดยง่ายของชาวลัคนาราศีพฤษภ ปัจจุบันดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งราศีเมษ ถือเป็นภพวินาศ ตำแหน่งวินาศนี้หมายถึงสิ่งที่อยู่เบื้องหลัง ศัตรูลับ สิ่งที่คาดไม่ถึง ถือได้ว่าดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ดี และไม่ให้คุณกับดวงชะตาชาวลัคนาราศีพฤษภ ดังนั้นขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภ ระวังเรื่องปัญหาความเดือดร้อนที่มาจากอุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นแบบปัจจุบันทันด่วน ให้ระวังเรื่องของการเกิดขึ้นของศัตรูลับ คนใกล้ตัว ปัญหาในเรื่องของสุขภาพ อุบัติเหตุ การสูญเสียญาติผู้ใหญ่แบบกระทันหัน คนลัคนาราศีพฤษภจะมีความรู้สึกอึดอัดเหมือนถูกจำกัดเสรีภาพ หรืออาจมีเหตุให้ต้องย้ายไปอยู่หรือทำงานในที่ห่างไกลผู้คน ไม่ค่อยได้พบปะพูดคุยกับผู้คน คนลัคนาราศีพฤษภไม่ควรประมาทในปัญหาในเรื่องของข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นหรือพบเจอ เพราะมีโอกาสที่ปัญหาหรือสิ่งต่างๆที่พบเจอจะเป็นปัญหาที่ใหญ่ขึ้น คนทำธุรกิจให้ระวังปัญหาข้อขัดแย้งทางกฎหมายจนกลายเป็นคดีความ มีโอกาสในเรื่องของการเกิดการพลิกล็อกที่เกี่ยวข้องกับข้อตกลงทางธุรกิจ ความพลิกผันที่ไม่คาดคิดว่าจะเจอ สิ่งต่างๆจะไม่เป็นไปตามแผนการ ไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง ต้องระวังความขัดแย้งกับผู้ใหญ่หรือคนใกล้ตัวกลายเป็นศัตรูคอยแทงข้างหลัง ชาวลัคนาราศีพฤษภจะขาดการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ แต่ในตำแหน่งวินาศก็อาจหมายถึงการให้สนับสนุนในทางลับ คำแนะนำสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภคือ คนลัคนาราศีพฤษภควรอยู่เบื้องหลังไม่ออกหน้า ทำอะไรอย่างลับๆ ปกปิดไม่เปิดเผย จะให้ผลที่ดีมากกว่า โดยเมื่อผ่านวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป ดาวพฤหัสบดีจะเดินพักองศา หมายถึงการที่ดาวพฤหัสบดีเดินช้าลงหยุดนิ่งเหมือนเดินถอยหลัง ทำให้ศัตรูลับหยุดก่อกวนสร้างความวุ่นวาย ด้วยเหตุอันมาจากปัจจัยอื่น อย่างไรก็ตามการสนับสนุนหรือโชคลาภที่คนลัคนาราศีพฤษภเคยได้รับอยู่แบบลับๆ อาจมีการพักไปเป็นการชั่วคราว ชีวิตของคนลัคนาราศีพฤษภยังอยู่ในมุมที่มีความอึดอัดทั้งกายและใจ ยังไม่สามารถหลบพ้นไปจากสถานการณ์ที่เป็นอยู่ เพียงแต่ความรู้สึกของคนลัคนาราศีพฤษภเองจะรู้สึกว่าเคยชินแล้วกับอุปสรรคปัญหาเลยทำให้ไม่เดือดร้อนไปกับสถานการณ์หรืออุปสรรคปัญหาที่มีอยู่เท่าไหร่นัก แต่สิ่งที่ต้องเตือนคือเรื่องของสุขภาพอุบัติเหตุ โดยเฉพาะเมื่อดาวพฤหัสบดีพักองศาจะต้องเป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังสำหรับผู้ที่มีโรคเก่าหรือให้ระวังโรคใหม่ที่จะเกิดขึ้นแบบกระทันหัน ดังนั้นคนลัคนาราศีพฤษภควรให้ความสนใจในเรื่องสุขภาพ ทั้งตัวคนลัคนาราศีพฤษภเองและญาติผู้ใหญ่ในครอบครัว ขอให้พยายามพบแพทย์ปรึกษาแพทย์หลายๆคน เพราะเป็นช่วงที่การรักษาทางแพทย์ไม่ค่อยคืบหน้า หรืออาจมีการวินิจฉัยโรคผิดพลาดไม่ตรงกับโรคที่เป็นอยู่ แล้วขอให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุและเหตุแห่งการสูญเสียที่เข้ามาแบบกระทันหัน ชีวิตของคนลัคนาราศีพฤษภนั้นเจอดาวใหญ่อยู่ในมุมวินาศถึงสองดวง คือดาวราหูและดาวพฤหัสบดี อีกทั้งยังมีดาวมฤตยูมาทับลัคนา ดังนั้นขอให้คนลัคนาราศีพฤษภอดทนรอคอยอีกนิด เพราะหลังจากกลางเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป ดาวราหูจะย้ายมาให้โชคลาภ ส่วนพอหลังจากวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป ดาวพฤหัสบดีก็จะย้ายมาทับดวงชะตา ดังนั้นดวงชะตาของคนลัคนาราศีพฤษภจึงจะค่อยดีขึ้นเรื่อยๆ